รถพุ่มพวงปันสุขเคลื่อนที่สู้ภัยโควิด สิบเก้า รวมน้ำใจนะครับ มีการมอบหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์อาหารแห้ง พร้อมกับขนไอเทมครับพกที่จะต้องมีพกติดกระเป๋าเอาไว้นะครับ แล้วก็มีการสร้างการรับรู้ผ่านเครื่องกระจายเสียงเรื่องของโควิด สิบเก้า ส่งตรงถึงหน้าบ้านครับเนี่ยแหละฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยฮะรถพุ่มพวงปันสุขนะฮะจิตอาสากองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่ กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่นะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดป้องกันการติดเชื้อหรือว่า พี พี อี นะครับรวม ขบวนรถพุ่มพวงปันสุขฉีดพ่นทำความสะอาดในพื้นที่ตำบลทำนบอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ครับพร้อมหมอเดินเท้าทหารเสนารักษ์กองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่นะครับนำสิ่งของมอบบำรุงขวัญผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้พิการถึงบ้านครับเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ขาดรายได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่กำลังเดือดร้อนในทุกกรณีครับ
ค่ะภายในรถพุ่มพวงปันสุขเคลื่อนที่นะคะ สู้ภัยโควิด สิบเก้า ประกอบด้วยถุงข้าวสารปลากระป๋อง ไข่ไก่ น้ำมันพืช หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ชนิดฉีดค่ะ และของใช้จำเป็นให้ประชาสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อยู่ในชุมชน รวมถึงช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนค่ะ นอกจากนี้นะคะ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สี่ กรมทหารปืนใหญ่ที่ สี่ ยังนำทหารจิตอาสาพระราชทานและทหารเสนารักษ์ของหน่วยนะคะ ออกเล่าข่าวของโควิดค่ะ ออกกระจายเสียงผ่านรถพุ่มพวงปันสุขเคลื่อนที่ค่ะ สู้ภัยโควิด สิบเก้า ตลอดเส้นทางถึงวิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ เช่น การ work from home การติดต่อสื่อสารหรือซื้อขายผ่านทางช่องทางออนไลน์ การเว้นระยะห่าง การซื้ออาหารกลับมารับประทานที่บ้าน รวมไปถึงการพกพาค่ะ หรือใช้ของส่วนตัวและไอเทมจำเป็นค่ะ เช่นหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านค่ะ
เนี่ยนะฮะบรรยากาศที่สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในภาวะที่หลายคนต้อง work from home ในหลายคนที่ต้องเก็บตัวเองอยู่ในบ้านนะฮะ
ค่ะ
เพื่อลดการออกมาสัมผัสเชื้อนะฮะ